ดวงรายเดือนของเดือนกันยายนของชาวราศีธนูนะคะ สวัสดีค่ะ พิมพ์นะคะ พิมพ์เป็นเจ้าของเพจ SriharatPayakorn ค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงรายเดือนของเดือนกันยายนของชาวราศีธนูกันนะคะ จะดูเรื่องอะไรบ้างก็จะมีการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูในเรื่องของการงานก่อนค่ะ การงานของชาวธนูนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในเดือนกันยาพิมพ์บอกเลยค่ะ มีเหตุให้เรารู้สึกผิดหวังในเรื่องของการงานหลายอย่าง บางคนไปสมัครงานไว้รอคำตอบนะคะ อาจได้รับคำตอบที่ทำให้เรารู้สึกไม่ไม่สบายใจ หรืออาจจะไม่ได้รับคำตอบที่ ถูกใจเราสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องรอคอยค่ะ หรืออาจจะถูกปฏิเสธมาในหลายๆเรื่องนะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ พิมพ์เตือนไว้นิดนึงนะคะ ช่วงนี้จะมีปัญหากับคู่สัญญา หุ้นส่วน หรือว่าลูกค้านะคะ ยังไงก็ให้ทำใจนะคะ แล้วก็เหมือนกับเตรียมรับมือให้ดีกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ สำหรับการงานคนที่ทำงานธุเอ่อคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว พิมพ์แนะนำว่าให้ทำอะไรหรือหาลูกค้าที่เป็นเด็กหรือเป็นคนในชีวิตเรารอบๆตัวเราอะค่ะ จะได้ลูกค้าลักษณะแบบนี้เพิ่มมากขึ้น ธรรมดาแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ใส่ใจคนรอบข้างสักเท่าไหร่ในเรื่องของธุรกิจที่เราทำนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เดือนนี้เหมือนกับว่า เออเป็นช่วงเวลาของการที่จะหาตลาดใหม่ๆ ตลาดใหม่ๆของคุณไม่ใช่ตลาดไกลๆ แต่เป็นตลาดใกล้ๆค่ะ ตลาดในเรื่องของคนในชีวิตรอบข้างของคุณนั่นแหละ ที่จะนำพาหรือบอกต่อว่าคุณทำธุรกิจอะไร และจะนำพา connection ดีๆ มาให้คุณนั่นเองนะคะ สำหรับคนทำงานประจำค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่ทำงานได้เงินอะ แลก แลกมาเพื่อเอ่อเขาเรียกว่าทำงานเอาเวลาไปแลกเงินมานั่นเองนะคะ แต่ถามว่ามีปัญหาอะไรไหม พิมพ์ก็รู้สึกว่า เออทำได้ค่ะ เชี่ยวชาญในงานนะคะ ชำนาญแล้วเนาะ งานที่คุณทำแต่ แต่มันมีปัญหาเกิดขึ้นนั่นแหละที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ อาจจะกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะ สำหรับชาวราศีธนูในเดือนกันยานี้ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดค่ะ เพราะว่าเราเองเนี่ยแหละอาจจะไปอาจจะใช้คำพูดแล้วไปทำร้ายจิตใจคนรอบข้าง ทำให้เกิดข้อพิพาทหรือการทะเลาะกันได้ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ให้ระมัดระวังเรื่องการรับสารให้ดีค่ะ บางอย่างค่ะ คำพูดที่เรารับมาค่ะ แล้วเราส่งต่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ อาจจะทำให้ผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสารได้นะคะ มันมีผลต่องานแน่นอนค่ะ การงานผ่านไปแล้ว เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าการงานชาวราศีธนูถือว่าโอเคเลยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บช้ำไปบ้างเนาะ มันส่งผลให้การเงินของคุณนั้นน่ะ มันก็หาได้ หาได้ยังไง หาได้เรื่อยๆค่ะ แต่แต่เหตุการณ์หรือว่ามันมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณจะต้องใช้เงิน เสียเงิน และรู้สึกว่าฉันจะเก็บตังค์ไว้หน่อยนึงไม่ได้เลยเหรอ มันจะต้องมีเหตุให้เอาไปใช้ตลอดเลยเนาะ เอ่อ เหตุที่ต้องใช้ตังค์เสียตังค์นะ เสียกับบริวารค่ะ เสียกับ เอ่อ ลูกน้อง เอ่อ น้องลูก หรือว่าสัตว์เลี้ยง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ ที่อยู่ใต้การดูแลของคุณนั่นแหละค่ะ จะนำพาเรื่องเดือดร้อนมาให้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ สำหรับคนที่ เอ่อ มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าคนที่มี มีญาติพี่น้องที่เป็นเด็ก เป็นเด็กน้อยอ่ะ สามารถที่จะไปขอเลขจากเขาได้นะคะ มีเกณฑ์ถูกหวยจากเด็กเนาะ หรือจะพูดว่าเกณฑ์ถูกหวยก็ ก็ดู คลุมเครือไปหน่อย พี่ว่าน่าจะได้โชคลาภจากเด็กน้อยนั่นแหละนะคะ ยังไงก็ลองไปดูซิว่าที่บ้านลองทำอะไรนะ เขาเรียกว่าเลขตัวเลขขึ้นมาแล้วให้ลูกที่บ้านหยิบดูซิเผื่อถูกหวยก็ได้นะคะ โอเค นอกนั้นก็เอ่อถามว่าลำบากไหม มันก็ลำบากนั่นแหละ เพราะว่ามัน มันมี เอ่อเรื่องให้คุณต้องใช้เงินอย่างกระทันหัน เงินที่คุณเตรียมเอาไว้เพื่ออนาคตหรือเพื่อเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะถูกใช้ไปเยอะพอสมควรเลยนะคะ โอเค มาดูในเรื่องความรักคนโสดกันบ้างดีกว่าค่ะ ชาวธนูเสน่ห์แรงมากๆ มีคนมาหลงไหล คนที่คุยคุยอยู่อาจจะ เปลี่ยน เอ่อ ขยับความสัมพันธ์เป็นคน เอ่อ เป็นแฟนก็ได้นะคะ แต่ในในที่เนี้ยมันเหมือนว่าคนเข้ามาเยอะก็จริงค่ะ แต่ตัวคนเอง ตัวคุณเองอะค่ะ ยังมีอีโก้อยู่ ยังรู้สึกว่าฉันเก่ง ฉันสวย ฉันรวย ฉันแบบไม่ต้องพึ่งพาใคร บางครั้งมันเลย เอ่อ ออกมาในรูปแบบของ เอ่อ พลังงานที่มันไม่ดีอะ เวลาเจอกันน่ะ แทนที่จะแบบว่ามุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง คุณก็จะมานั่งแต่ว่าฉันคิดแบบนี้ คุณต้องคิดแบบฉัน แบบนั้นแบบนี้ แล้วก็เลยต่างคนต่างต่อสู้กันน่ะ มันก็เลยทำให้พัฒนาไปยากพอสมควรนะคะ ยังไงถ้าเราลดในเรื่องของความ เอ่อ เป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่ ไม่ใช่ให้เปลี่ยน ไม่ใช่ให้เปลี่ยนแปลงนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเรามีคนสองคนที่อยู่ในสถานการณ์หรืออยู่ในความสัมพันธ์เดียวกันน่ะ แล้วเขาลดลงมาหน่อยนึง เขาก็ต้องลด คุณก็ต้องลด แต่พิมคิดว่าคุณน่ะ ควรจะลดให้เยอะหน่อย ถ้ารู้สึกว่าคนนี้คุ้มค่ากับการลงทุน ถูกไหมคะ ค่อยๆปรับค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะ เพราะพิมรู้ว่าคุณเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะทำให้มันมีความ balance หรืออยู่ตรงกลางในความสัมพันธ์นั้นได้นะจ๊ะ สำหรับคนโสดเนาะ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ คุณอาจจะได้พบกับ ความสัมพันธ์ที่มันดีๆ มันพัฒนาต่อไปได้ด้วยนะจ๊ะ โอ้โห มาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้างแล้วซิว่าเขาเป็นยังไงเนาะ พี่รู้สึกว่าคนมีคู่แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองนะเนี่ย พิจิกช่วงนี้นะ เอ่อ ชาวธนู พี่พูดผิดเนาะ ชาวราศีธนูนะ ช่วงนี้อารมณ์รุนแรงร้อนแรงขี้โมโห ขี้หงุดหงิดนะคะ ชอบทะเลาะกับแฟนนะคะ ชอบทะเลาะกับคนในครอบครัวนะคะ บางครั้งคือเราอ่ะ เอ่อ จะเรียกว่าบ้าอำนาจเล็กๆก็ได้นะคะ เราอยากให้เขาตามใจ อยากให้เขาทำทุกอย่างให้ ให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ แต่บางครั้งพี่คิดว่าคุณควรจะมี เอ่อ ควรจะแบบมีขั้นตอน มีการวางแผนหน่อยนึง ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปสั่งสั่งสั่งเขาอ่ะ ไม่มีใครชอบหรอกค่ะ คุณยังไม่ชอบเลยให้ใครมาสั่งคุณถูกไหมคะ คุณลองใช้กลยุทธ์ในการที่จะให้เขาทำตามเราอ่ะแบบไหน ให้ลดเรื่องของความแข็งกร้าวลง และใส่ความอ่อนโยนเข้าไปในความสัมพันธ์ดูนะคะ เอ่อ เป็นการร้องขอกันก็ได้ค่ะ อย่างเช่น เราอยากให้เขาเอาใจใส่เราค่ะ เราก็ควรจะหยิบหยิบยื่นการเอาเอาใจใส่ให้เขาก่อนนะคะ แล้วก็บอกเขาได้ง่ายๆเลยค่ะว่าตัวเองเราอยากให้ตัวเองพาไปกินอาหารอร่อย ตัวเองเราอยากให้ตัวเองดูแลเราบ้างอ่ะ เอาใจเราหน่อยได้ไหม อยากมีความมุ้งมิ้งอ่ะ คุณก็จริงจังมากเกินไป ส่วนเขาก็จะเรียกว่าซื่อบื้อก็ได้ถูกไหมคะ คู่ของคุณเขาอาจจะแบบคิดไม่ถึงว่า เออเราควรจะต้องทำอะไรอะไรแบบนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าลดการขัดแย้งลดความเอาใจตัวเองนะคะ ความ ความสัมพันธ์ก็จะเป็นไปได้ค่ะ แต่ถ้าไม่ลดเลย พิมพ์เตือนเลยนะคะ ปัญหาความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นได้แน่นอนค่ะ เพราะต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยเนาะ ถ้าเกิดเราคิดว่าเราไม่อยากเลิก เราอยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เราก็ลองเปลี่ยนที่ตัวเราก่อนนะคะ ก่อนที่จะให้เขาเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง เพราะเขาเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง เขาก็จะยอมลดให้เราได้นะคะ โอเค มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างดีกว่าค่ะ สุขภาพชาวราศีธนูพิมพ์บอกเลยค่ะ หนึ่ง ให้เรามาระวังเรื่องการเดินทางนะคะ การเดินทางด้วยความที่เราเป็นคนใจร้อนขับรถเร็วนะคะ แล้วก็คิดเยอะคิดมากค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ หนึ่ง เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะสอง คือการปวดหัวปวดไมเกรน เพราะความคิดมากทำงานหนักนั่นเองนะคะ เอ่อ พิมพ์รู้สึกว่าบางครั้งบางคนอาจจะมีอากาศแบบเป็นหวัดแพ้แดด เจ็บคอจ้ะ แพ้แดดได้นะคะ คือการออกไปตากแดดไปทำกิจกรรมหรือ แอคทิวิตี้ ที่มันแบบโลดโผนนิดนึงก็อาจจะทำให้เกิดการป่วยได้นะจ๊ะ โอเค สุดท้ายแล้วเรามาดูซิว่าไพ่แนะนำอะไรชาวราศีธนูกันบ้างนะคะ แนะนำว่า เอ่อให้เตรียมการให้ดีค่ะ ให้มีการวางแผนในชีวิตให้ดีนะคะ เพราะบางครั้งบางช่วงบางตอนของชีวิตในเดือนกันยายนนี้ คุณอาจจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นกระทันหันก็ได้ค่ะเอ่อลองปรับ energy ของการจัดห้องดูบ้างนะคะ ลองเปลี่ยนฮวงจุ้ยห้องดูเนาะ ลองทำความสะอาดห้องนะคะ เพราะว่าตอนนี้ห้องของคุณอาจจะรกเกินไปนะคะ และส่งผลให้ชีวิตของคุณวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณจัดห้องดีแล้วนะคะ แล้วก็ชวนคนที่บ้านชวนแฟนของคุณไปทำบุญกันได้นะคะ หรือว่าเหมือนกับเปลี่ยนการแต่งตัวด้วย ดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเนาะ ตอนนี้ค่ะไพ่เขายังเตือนมาอีกว่านอกจากคุณจะทำอะไรให้รู้สึกว่าสบายใจตัวเองแล้วอะค่ะ บางครั้งอะค่ะ การใช้เงินที่มันฟุ่มเฟือย ฟุ่มเฟือยมากเกินไป แต่ไม่เกิดผลในความสุขของคุณนะคะ มันก็จะทำให้คุณยิ่ง อ่า เขาเรียกว่าตอกย้ำความคิดของคุณว่าเห็นไหมล่ะ ฉันน่ะเก็บเงินไว้ก็ดีแล้ว ไม่น่าเลย ไม่น่าจะต้องมาดูแลตัวเองเลย ทั้งๆที่บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ ลองเปิดใจค่ะ แล้ววางแผนทั้งการใช้เงิน การงาน และชีวิตคู่ให้ดีนะคะ แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างดีค่ะ เพราะว่าดวงเดือนนี้ของคุณอ่ะ คุณมีเสน่ห์ น่าคบหา น่าดึงดูดนะคะ นี่ก็คือเป็นข้อดีของคุณแล้ว เพียงแต่ว่าแค่ทำให้มันถูกต้อง แล้วก็เลือกใช้ให้มันพอเหมาะพอเจาะกับสถานการณ์ต่างๆนะคะ โอเคค่ะ ยังไงพี่ฝากกด Subscribe ช่อง SriharatPayakorn ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย